เฮ้ย เฮ้ยเสียงงูน้อยโอ้ยแกคงมาหลบแดดนี่รูนี่สินะ แต่มันอันตรายนะเนี่ยถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันอาจจะโฉกเอาได้นะเจ้างูน้อยจะหลบไปดิ ไป ไป อ่า แม่เชื่องซะด้วยแต่ว่ามันยังไม่ไปเลยนะเฮ้ย ฮ่า นี่ ห้าม แอบดู ติดไว้ติดไว้ติดไว้ นี่ ฮ่าฮ่า
พี่ชาบกลับบ้านเลยลูก เฮ้ยพี่ชาบเฮ้ยป้ายอะไรอะ ห้ามแอบดูแล้วห้ามแอบดูอะไรอะ
นั่นดิ
ช่างมันเถอะพี่ชาบปะกลับบ้านไปเล่นเกมกัน
อืมห้ามแอบดู ใครกันนะที่เอามาติดเราเป็นคนไทยอ่ะเราต้องแอบดูอยู่แล้วแหละ ดูหน่อยละกัน อืม อืมอ้า
เฮ้ยพี่ชาบ เฮ้ยพี่ชาบพี่ชาบเป็นไรอ่ะเฮ้ยพี่ชาบ
ตัวอะไรไม่รู้กัดตาพี่ชา
ฮะตรงไหน เฮ้ย เขาบอกว่าห้ามแอบดูไม่ใช่เหรอแล้วพี่จะไปดูทำไมอ่ะ
พี่เป็นคนไทยพี่ก็เลยอยากแอบดู
โอ้ย โอ้โหตาหลุดเลยอ่ะ พี่ชาบไปไปหาหมอเถอะโอ้ยพูดไม่ยอมฟังเลย เฮ้ยพี่ชาบรอเดี๋ยว เฮ้ยเอาเฮ้ยเอานี่ไงตาพี่ชาบรอเดี๋ยว มามามาเล่นต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชาบป้ายอะไรอะ
อืมห้ามแอบดูอืมแต่ฉันเป็นคนไทยอ่ะฉันก็ต้องแอบดูอยู่แล้วสิ
เฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอครั้งที่แล้วอ่ะที่พี่แอบดูอ่ะพี่ตาหลุดไปโรงพยาบาลอ่ะกว่าหมอจะต่อได้อ่ะลำบากหมอตายเฮ้ยไปเหอะไม่ต้องดูหรอก
แต่ฉันเป็นคนไทยนะ
ฮะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชาร์ปเดี๋ยว
หยอกหยอก
โอ้พี่ชาร์ปเล่นอะไรเนี่ย
พี่มีพลาดทั้งสองหรอกไปเถอะไปเถอะไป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 
โอ้ อะไรเนี่ยไปไปไป ไปตาชาร์ปไปเล่นบ้านกันโอ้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 ปวดหลังโอ้ โอ้ โอ้ตาชาร์ปนั่งพักแถวนี้ก่อน โอ้ โอ้ โอ้ตาชาร์ปตรงนี้มันนั่งไม่ได้ลงมาลงมา
เอาขอโทษทีโทษทีโอ้
โอ้ ย โอ้ ตาชาร์ปเขาเขียนว่าอะไรอ่ะดูสิ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยห้ามแอบดู
โอ้ห้ามแอบดูมันคุ้นๆนะตาชาร์ปนะอย่าไปสนใจมันเลยพักก่อนเรา
แต่ตาเป็นคนไทยนะนี่ต้องแอบดูอยู่แล้วอ
โอ้โหื
ม
โอ้โห โอ้ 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 มีอะไรตาชาร์ป เอ้า เอ้าตาชาร์ปเป็นไรตาชาร์ปโอ้ โอ้ตาหลุดเลยนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยตาชาร์ปนะ
โดนอะไรกัดก็ไม่รู้นี่รู้เนี่ย
โอ้ยบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปแอบดูนะฮะ
ฉันเป็นคนไทยนี่
โอ้ ป้าป้าป้าไปหาหมอป่ะโอ้ย โอ้ป้าป้าป้า รอก่อนนะตาชาร์ปนะโอ้ โอ้ ลูกตาอยู่ไหน โอ้อยู่นี่นี่เองโอ้มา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 
หาทำความดีไว้ โอ๊ย โอ๊ย ทำไมฉันปวดหัวอย่างนี้มีอะไรอยู่ในหูฉันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยพี่ชาร์ปใครมานอนตรงนี้เนี่ยเฮ้ย นะนะครับนะเฮ้ยนะนะนะเป็นไรเปล่านะเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย พวกแกเป็นใครเนี่ย
พวกผมนะหายต้องถามนะนะเป็นใครเนี่ยอยู่ดีก็มานอนหน้าบ้านผมเนี่ย
ฉันทำความดีอยู่เว้ยแล้วก็ปวดหูเนี่ยไม่รู้มีอะไรกระตุกกระตุกกระตุกในหูเนี่ย
โอ้เฮ้ย
โอ้
พี่ชาร์ปพี่ไปหาอะไรมาแคะหูน้าหน่อยปะ
โอ้
เออได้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 เดี๋ยวไปหา
เฮ้ยน้ารอแป๊บนะเดี๋ยวพี่ชาร์ปก็มาแล้ว
นี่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  ไม้แคะหูอัจฉริยะนี่มันจะมีกล้องข้างหน้านี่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 แล้วมัน้ก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นี่ไง
โอ เออ เออได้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 มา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 นะเดี๋ยวผมแคะให้นะ นะก้มลงก่อน เอานะพี่ชาร์ป
อ่า
เฮ้ยพี่ชาร์ป
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ผมเห็นเหมือนตัวอะไรข้างในอ่ะพี่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจอดับไปแล้วพี่ชาร์ปเฮ้ยมันเป็นไรอะพี่ชาร์ป
กล้องมันพังไปแล้วดิ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยปวดหัวเหลือเกินโอ้
เฮ้ยนะนะนะ
ย
นะมาเดี๋ยวผมดูให้นะ
เฮ้ย
ฮะ
แกมันจะมาละสิทธิฉันไม่ได้เว้ยโอ้
เฮ้ย
ยฉันไม่ไหวแล้ว
นะ นะมาเดี๋ยวผมดูให้นะ
เฮ้ยแกอย่ามาแอบดูฉันนะ
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาร์ปน้าเขาสลบไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ น้าเขาไม่ให้แอบดูด้วยอ่ะพี่ชาร์ป เฮ้ยพี่ชาร์ปชาร์ปเฝ้าน้าอยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปตามหมอ นะรอนี่นะ
อืม อืมแต่ฉันเป็นคนไทยอ่ะ ฉันก็ต้องแอบดูอยู่แล้วสิ ขอดูหน่อยนะ อืมเอ๊ะมันมีอะไรนะ
ไปตามหมอก่อนไปตามหมอก่อน เฮ้ยพี่ชาร์ปเฮ้ย
โอ้
พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปเป็นไรพี่ชาร์ปลุกมาก่อนพี่
ย
พี่ชาร์ปเป็นไรอ่ะ
เฮียไปส่องดูรู้ แล้วมันมีตัวอะไรมากัดตาพี่ช้างก็ไม่รู้
ตาหลุดเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวผมพาไปหาหมอ อ๋อ เอาเอาเอาโอ้ยอยู่นี่นี่เองพี่ชาร์ปรอก่อนพี่ พี่ชาร์ปเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เนี่ยพี่จะมาพาโดมาเล่นซ่อนแอบที่นี่นี่แหละ
อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาร์ปนี่มันนี่มันที่เผาศพนี่พี่ชาร์ปโอ้ยดูดิเทียนยังใหม่ๆอยู่เลยอะพี่ กลับเถอะครับผมกลัว ไปพี่ชาร์ปกลับเถอะ
นี่มันป้ายอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเหรอ
เข้าไปดูสิเข้าไปดูเข้าไปดู
เฮ้ย
อืมเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยห้ามแอบดูอืมปิดไว้ที่รูด้วยนี่ข้างในนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
โอ้โห โอ้ยพี่ชาร์ปมันจะเป็นรูอะไรได้หรอมันก็รูเตาเผาศพไงพี่กลับเถอะไม่อย่าไปสนใจนะกลับนะ ผมกลัว
อืม อืมแต่ฉันเป็นคนไทยอ่ะฉันก็ต้องแอบดูแล้วสิ ไหนขอดูหน่อยนะ เอ๊ะอะไรอยู่นะ อืมมีอะไรเนาะ
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยพี่ชาร์ปเฮ้ย พี่ชาร์ปพี่เป็นไรอะพี่ทำไมหัวแตกอย่างเงี้ยพี่
พี่ไปแอบดูรู มันมีอะไรพุ่งใส่หน้าพี่ไม่รู้แล้วพี่ก็ล้มหัวฟาดหินเนี่ย
ผมว่ามันต้องเป็นผีแน่เลยพี่ ผมบอกพี่ยังไงว่าอย่าแอบดูอะ ไปพี่ไปโรงพยาบาลเถอะ ผีแน่เลย